คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมเพิ่มเติมคือ V2 กันนั่นเองนะ อ่ะรอบนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกม Wild Bandito นะทุกคนก็มาไม่ทันช่วง Jackpot Time เนาะก็คือ กว่าจะเล่นเสร็จนะกว่าจะ ตัดแล้วก็กว่าจะลงนะอ่ะเลยเวลาพอดีอ่ะไม่เป็นไร ก็มาเล่นที่โหลกในนอกเวลาแจ็คพอตกันหน่อยนะ อ่ะกลุ่ม Jackpot Time นะคืออะไร กลุ่ม Jackpot Time ก็คือกลุ่มที่จะเอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดในเวลานั้นๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะทุกคนของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลย อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุน200บาทนะ bet 5จัด bet 5นะทุกคน จริงๆ bet 5ก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับทุน200แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะกับ Wild Bandito นะทุกคน ก็คือหายไปเลยนะ ไม่ได้เล่นเลยแหละ scatter เกมนี้ก็3ตัวนะ แล้วก็กรอบทองเหมือนเดิม วายแตกสวย คิว รู้สึกว่าหัวกะโหลกนี่จะได้เยอะนะ แล้วก็เป็นเกมที่มีตัวคูณข้างนอกนะทุกคน เกมไหนที่มีตัวคูณข้างนอกก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถ้ามันไม่เข้าฟรีเราก็สามารถที่จะแตกนอกได้เนาะ ไม่ใช่ว่าก็จะไม่เข้าให้กูเลยนะ ก็ต้องเข้าบ้างแหละนะ ทีสองทีก็ยังดี ไม่ค่อยคอมโบเลย 1 บาท สวย อื้อหือ อื้อหือคิวโอ้โหไม่ได้ โอ้โหว้าวรัวๆ สวย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเฮียเค คิว โอ้โห อีกแล้ว วายแตกอย่างงี้26 บาทไม่ได้เค ยังไม่เข้า scatter เลยนะทุกคนมาละ นั่นไง นั่นไง พูดปุ๊บก็ลงเลย มา12หมุน แตกในไปดิ อื้อหือ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือเลยไอสัตว์เอ้ย โอ้โหไม่คอมโบเลยอ่ะ โอ้โหได้อยู่5 บาท โอ้โห อื้อหือเคโอ้โหไม่ได้ อ่ะ106 บาทได้อยู่100 เดียว133 บาทโคตรกิ๊กก๊อกเลยเฮียเอ้ย ก็ยังดีกว่าหมดแล้วกันนะทุกคนนะ กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมแล้วนะ200 เอา อะไรวะนะ มารอบที่2ขอเยอะกว่ารอบแรกหน่อยนะ ไม่ได้เล่นนานก็จ่ายให้หน่อยเถอะ ยังได้เคอยู่ สวย โอกาสยังเหลืออยู่อีก4ครั้ง3ครั้ง เจไปดี โอ้โห ได้อยู่200อ่ะ เอาก็เอาวะ200ก็ยังดีนะ มาอีกรอบนึง เจ๊ ไม่ต่อคิว กีตาร์โอ้โห มา เบ็ด8เข้าฟรีอีกสักรอบหนึ่งนะ มาแต่2ตัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห133นั่นแหละ ยาวไป ยาวไป ยาวไปดิ ถือว่ายังได้อยู่นะ เบ็ด8วาย กลับไป400เหมือนเดิม อุ้ยอุ้ยเฮีย ไอ้เหี้ย โอ้ย หลังจากที่เขาเงียบไปนานนะทุกคน ก็คือเขาแตกให้เรา616 บาท เงียบไปสักพักเลยอะเมื่อกี้ ใจหายเลยนะเมื่อกี้ อ่ะมา ปรับเบ็ดขึ้นเลยนะ เบ็ด10เข้าฟรีสักทีนึง อือหือ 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 อุ้ย ไม่ต่อ สวยเพื่อนสวย ยังได้ต่อ300ยังได้10อยู่ ไหลอยู่ ยังไหลอยู่500แล้วเฮีย อ่ะ546พอแล้วนะทุกคน ปิดออโต้ จบนะ 1,400 ทุน200 1,400ก็ถือว่ากำไรแล้วนะทุกคน ถึงมันจะ ไม่ได้เยอะแต่มันก็เยอะสำหรับทุน200นะ อ่ะ ก็คลิปนี้หมกก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบหมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย